เอาออกสื่อเฮ็ดหยังแหละ แม่นบ่ เออ ไม่ต้องยุ่ง อันเอาออกมา ออกมาบอกจะดูแลเอง บอกแม่นางเอก ไม่ต้องมายุ่ง ดูแลได้ ดูแลเอง ผู้หนึ่งผัดว่าจังซี่เนาะ เออ ผู้หนึ่งว่าดูแลได้ ดูแลเอง ไม่ต้องมายุ่ง บัดผู้หนึ่งเด้ มึงไปอยู่ไหน มึงไปอยู่ไหน เออ ทำไมมึงไม่มาดูแล นี่พ่อมึงนะ นี่แม่มึงนะ จักสิเอาจังใดพี่น้องเอ้ย สับสนวุ่นวายกับครอบครัวนี้
ก็เว้าอยู่ เฮ็ดคอนเทนต์นี่เกินมาอีกแล้ว
เออ อ่ะ อันวางหนึ่งลงไลฟ์วางหนึ่งว่า มึงไม่ต้องมา เออ มึงไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาดูแล พวกกูดูแลเองได้ พวกกูรู้ว่าพ่อเป็นอะไร รู้ว่าแม่เป็นยังไง เออ กูรู้ปัญหา บัดทีนี้บัดเขาออกมาเว้า บัดเขาออกมาเว้าว่าก็ดูแลกันเองนะ เราเป็นคนนอกครอบครัวไปแล้ว ออกมาว่าใส่เขาบาดนี่ เออ ออกมาว่าใส่เขาว่า เออ นี่มึงยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า เออ มึงยังคิดไหมว่าเขาเป็นพ่อแม่มึง ว่าซานได้บาดนี่ เออ จักสิให้เอาคำใดเนาะ เดี๋ยวว่าบ่ต้องมายุ่ง เดี๋ยวว่า เออ มึงยังเป็นลูกอยู่หรือเปล่า พะไดบาดนี้ เออ ถ้าเราเป็นป้าแตนเราก็จะคิดอยู่ว่า <coughs> ให้กูเฮ็ดแนวใดกันแน่ <laughs> สิว่าจังซี่ <laughs> เออ สมมุติสิให้กูเฮ็ดแนวใด สิว่าจังซี่ล่ะ
มาก็บ่ดี
เออ
มาก็บ่ดี ไปก็บ่ดี
อ๋อ กูรู้ กูรู้ เออ เรื่องนี้ข้อยได้ยินว่ากูรู้ กูรู้ อันนี้ ศาลรู้ อัยการรู้นะคะ แล้วก็อะไรนะ เจ้าที่ตำรวจรู้นะคะ โจทก์รู้นะคะ จำเลยรู้ เออ เขาว่ามา อันนี้ซองหนึ่งว่ามา แต่ที่ไม่รู้คือ FC พอตอ เพิ่นว่า เออ ดูถูกดูแคลนนะคะ ช่องไหน ช่องอีจังไร มันว่ามานะคะ ทุกคนรู้หมด ยกเว้น FC พอตอ มึงด้อยค่า FC พอตอมากเกินไปแล้ว FC พอตอนี่แหละเป็นคนที่รู้หลายๆ อย่าง เพราะอะไร เพราะการติดตาม เขาดูทั้งข่าวสาร ดูทั้ง YouTube ดูทั้งเฟซบุ๊ก ดูทุกสิ่งทุกอย่าง หลายๆ คนที่รู้ รู้ลึกรู้จริงนะ
แชทไลน์มันรู้เท่าไหร่ แชทไลน์
ฮะ มันบอกมันรู้
รู้ขนาดไหน
รู้มาก ศาลรู้อัยการรู้เจ้าที่รู้ โจทก์รู้จำเลยรู้
อืม
แต่คนที่ไม่รู้คือ FC พอโตคนว่า
อืม
ถูกเหมือนกับถูก หลอกลวงถูก ทางขออภัยนะถูกทางจำเลยนี่หลอกลวงต้มตุ๋น ค่ะอีจัดเงา <laughs> มันดูถูกดูแคลน FC พอตอนะคะ ข่อยสิเว้าจังหนึ่งเด้อบางเรื่องน่ะ ยูทูบเบอร์อย่างค่อยนี่นะและก็เป็นคนในพื้นที่ยังไม่รู้เท่า FC พอตอเลย
เพราะว่าเขาติดตามตั้งแต่แรกแล้ว
ยังต้องถาม FC พอตอเลยนะ มึงออกมาพูดว่า มีคนที่ไม่รู้อยู่คนเดียวมีกลุ่มที่ไม่รู้อยู่กลุ่มเดียวคือ FC พอตอ ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่ามันดูถูกดูแคลน FC พอตอว่าไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
โดน
แล้วมึงล่ะมึงเชื่อได้ยังไงเชื่อได้เจ้าภาพได้ยังไง
อืม อืม
มึงรู้จักตัวตนเขาแค่ไหนกูถามมึงหน่อยอีจันไร
อืม
เออกูถามมึงหน่อยมึงรู้ ไส้รู้พุงเขาแค่ไหน
อืม
เออ เห็นไหมเมื่อก่อนก็ ลูก ลูกรักพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
ลูกรักลู
อืม
กรักลูกแพง
เออตอนนั้นก็มีลูกตัวน้อยมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ไม่สนใจใยดีเขาบัดนี้
อืม
เออรถเสียรถพังอะไรไม่ไป นั่นเขา
อืม
ไม่ได้ไปสนใจกินเหล้าไส้นะครับพี่น้อง
อืม
อืม
<laughs>
<coughs> กินเหล้าเซ้ยคอกแพะพูดแล้วนะครับพี่น้อง
เออ
มวนตึ๊บ
ไหลสดเซยอยู่
อืม เฮ็ดใส่คนซื่อๆนี่แหละเพราะว่า
เฮ็ดใส่ใจคนซื่อๆนี่
เออ
เอาอะไรทำใจ
เขาก็ยังว่าอยู่เขาแทนเขามาซอยขายซอยผลิตภัณฑ์เนาะ
อืม
มาซอยขายซอยขายผ้าขายเพเนาะ
อืม
อืม
แล้ววันนี้ก็ได้เข้าไปย้อนดูแล้วนะคะว่า การ มีช่องแอนนิงเนาะได้เข้าไปใช้คำถามนะคะได้เข้าไปใช้คำถามกับทางเจ้าภาพนะซึ่งมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละคือคำตอบจะไม่ได้ตรงกับคำถามแน่นอนนะคะ
อืม
ถามจังหนึ่งถามวัวตอบควายนะแม่เข้าใจบ่
แล้วก็ฮอดดัก
ว่าเองปวดบ่
ก็ฮอดดักเขามินนี่บ่
ถามงัวตอบควายเข้าใจบ่พี่นิ้ง
จะได้บาทนี่
แต่เขามีความเป็นนักจิตวิทยาเขารู้อยู่แล้วว่าคำตอบจะได้มาแบบไหน นะคะก็ใช้คำถามที่บอกว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่ามีการตัดสินแล้วยกเนาะ คุณจะไปเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้พูดในเรื่องไปขอโทษอะไรนะ แต่ว่าจะทำเป็นยังไงวะ แต่ว่าสิ่งที่ได้จากคำตอบนะก็คือจะไม่ยกโทษให้จนกว่าจะเอาน้องมาคืน
อ้าว
<laughs> เออ จะไม่ยกโทษให้จนกว่าจะเอาน้องมาคืน ถึงศาลจะตัดสินยังไงก็ช่าง นั่นคือคำตอบ
อืม
เออเจนิงบอกถามว่าจะยกโทษให้หรือเปล่า เออข่อยเข้าไปฟังเรื่องนึงนี่ล่ะ ก่อนจะขึ้นไหลนี่ล่ะ นะคะ
เดี๋ยวมาคืนได้แบบไหนเดี๋ยวบัดนี้
<coughs> เอาคืนจังใดล่ะ เอามาก็คือฝ้าเผาแท้ล่ะ <laughs> บอกความหมายนะเออ ก็คือความหมายน่ะ อ่านสิ่งที่อยากจะพูดอยากจะตอบนะก็คือหมายถึง ถึงยังไงก็จะไม่ยกโทษให้นะ
อืม
ความคำตอบนะ
ไม่ยกโทษให้เขาเลยแล้วเขาไม่ได้ทำก็ไม่ยกโทษบอก
ไม่ถึงศาลจะตัดสินว่าเขาไม่ผิด ก็ไม่ยกโทษให้จนกว่าจะเอาน้องมาคืนเพิ่นว่า
อ้าว
เอา <laughs> ศาลตัดสินแล้วเด้ ว่าบ่ผิดเด้สมมุตินะมีการสมมุตินะ ว่าศาลตัดสินไปแล้วว่าไม่ผิดมีการใช้คำถามนี้เนาะกับทางเจ้าภาพ ถึงศาลจะตัดสินไปแล้ว ก็ไม่ยกโทษให้ จนกว่าจะเอาน้องมาคืนว่าซั่น
อืม
โอ้ยนั่นนี่ก็มี <laughs>
แต่ยังว่าเขาบ่แม่นผู้ผิดเป็นคนเอาไปเนาะพี่น้อง
ก็เอามาคืนจังไดกันน้องเขาเสียไปแล้ว โอ้ยเนาะเออนั่นแหละคือความหมายคือแบบว่าใส่เป็นให้ตายให้ถึกให้ถึกให้บริสุทธิ์แค่ไหน บริสุทธิ์ผุดผ่องแค่ไหนก็ไม่ยกโทษให้ในความคิดของเขานะ นี่คืออคติในใจ มันบ่งบอกถึงอคติในใจที่คุณมีมากมายเหลือเกินกับคนนี้ เออ กับ
มันบ่งบอกได้เลยเนาะ
คนที่คุณสงสัยเนี่ย
บ่งบอกได้เลย
มันบ่งบอกเลยว่านี่คุณมีอคติล้นหัวใจเลย ถึงแม้กระทั่งว่าเขาใช้คำถามที่ว่าถึงแม้ศาลจะตัดสินให้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณจะยกโทษให้ไหม คุณยังตอบมาเลยว่า ถึงศาลตัดสินให้ ว่าเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว ก็ไม่ยกโทษนอกจากจะเอาน้องมาคืน นั่นคือความอคติในใจคุณที่คุณมีมากมายเหลือเกิน นี่เห็นให้เห็นถึงความอคติในใจค่ะ
อืม
นี่ละสุดยอดเลย สุดยอดของคนถาม ชี้ให้เห็นถึงความเกลียดชัง ถึงความมีอคติ ในหัวใจของเจ้าภาพ
อะไรบัดนี้
เออ เธอยังมาถาม เธอยังถามงัวตอบควาย กับจังหวะถามงัวตอบควาย
ถามงัวตอบควาย
ซึ่งมันก็เหมือนคนไม่มีสติ ค่ะ คุณสารพีนะคะ
ก็เหมือนเราพูดเลยนะพี่น้องเนาะ ศาลตัดสินแล้วกับพอเชื่อฟังคำสั่งศาล
เอา ศาลตัดสินถือว่าสุดแล้วนะ นอกเหนือจากนั้นถ้าสมมติคุณไม่พอใจ คุณก็สามารถอุทธรณ์ได้ แม่นบ่ เออ แต่อันนี้นะ คำถามนะคะ คำถามที่แอนหนิงเขาถามไปน่ะ ก็คือความหมายคือศาลทั้งสามศาลยกอะนะ แล้วคุณจะให้อภัยไหม บ่ นอกจากสิเอาน้องมาคืน
เนี่ย
จบ
เดี๋ยวมาคืน
ค่ะ จบข่าว
เดี๋ยวมาคืน